สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ สวัสดีคุณเหมยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ภูเราะโฮมสเตย์ครับที่หมู่บ้านปางปูเลาะนะฮะ หลังจากที่ผมได้ไปเชิญสมาชิก กีฬาฟุตบอลจาก จังหวัดเชียงรายหลายๆชมรมเลยนะฮะ และนี่ครับเป็นสถานที่ที่ผมอยากจะแนะนำให้สมาชิกรู้จักว่าในกิจกรรม G-Folk Woodball บุฟเฟ่ลิ้นจี่ในวันที่ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง พฤษภาคมนี้ เราจะมาพัก meeting กันที่นี่ในคืนวันที่ สิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็สถานที่ที่เราจะใช้ต้อนรับก็คือภูเราะโฮมสเตย์แห่งนี้นั่นเองอ่า
ได้ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
อ่า ที่พูดภาษากลางนี่เพราะว่านี่ฮะ คุณเหมยยังไม่ค่อยถนัด ภาษาเหนือเท่าไหร่นะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่า แต่แต่นี่ผมอยากจะอู้เหนือมาแล้วนะ เพราะว่า เจียงรายถึงนั่นนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว วันนี้นะฮะเรามาพูดคุยกันสักเล็กน้อยแนะนำสถานที่แล้วก็ราคาที่พักสมาชิกหลายท่านเป็นห่วงครับว่าค่าที่พักมันจะเป็นยังไงจะกินยังไงจะมามีการต้อนรับยังไงเดี๋ยววันนี้เรามา ทราบข้อมูลที่พักจากคุณหมวยกันนะฮะตอนนี้ราคาที่พักที่
ได้ค่ะ
ภูเราะโฮมสเตย์นี่ราคาปกติเท่าไหร่ปกติ
อ่าปกติห้องห้องหนึ่งก็แปดร้อยค่ะ
ปกติ แปดร้อย
แปดร้อยแต่ถ้า
คือ ห้องที่อยู่เป็นอ๋อด้านหลัง
ใช่ค่ะ ทุกทุกห้องเลยห้องขนาดเท่ากัน
ครับ มีกี่ห้องครับตอนนี้
มีตอนนี้มีอยู่สี่ห้องค่ะ
สี่ห้องอ่าแปดร้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ตอนนี้พิเศษสำหรับสมาชิก
แล้ว
G-Fox ถ้ามาเมื่อไหร่ก็ลดให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่าลดให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ใช่
อ่าแต่วันที่สิบเอ็ดเนี้ย ข้างหลังเนี้ยผมขอละ
ใช่ค่ะห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อย ห้าร้อยนอนได้สองท่าน
<laughs> สำหรับจัดงาน
อ่าสองถึงสามท่าน
อ่า สองถึงสามท่านแล้วแต่ค่ะ
อ่าสองถึงสามท่าน
อันนี้ไม่ไม่ได้ fix ไว้เลยนะคะ
อ่าห้าร้อยจะนอนสองหรือสามก็ได้นะฮะแล้วก็มีจำนวนสี่ห้องเท่านั้น
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็มีลานกางเต็นท์เดี๋ยวเราจะไปดูลานกางเต็นท์ด้วยแล้วก็พื้นที่ด้านบนที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยถ้าจะเอ่อ
ใช่ค่ะ กาง
ใครต้องการ
กางเต็นท์ก็ได้นะคะ
บรรยากาศที่โล่งๆสบายๆกางเต็นท์ก็ได้
ใช่ค่ะหรือ กางเต็นท์ก็ได้หรือว่าจะนอนแบบอ่าปูเสื่อแล้วก็นอนแบบโล่งๆรับลมได้ค่ะกลางคืนลมแรงดี
ได้เหมือนกัน อ่า เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดนั่งกินกันเสร็จไปไหนไม่ไหวก็ ปูเสื่อเลยนะฮะเดี๋ยวใครอยากจะมาเที่ยวมา
ได้ค่ะ
เล่นฟุตบอลมาสนุกกับ G โฟร์ ก็ขอเรียนเชิญนะสมาชิกทุกๆท่านนะในวันที่สิบเอ็ดนี้ก็โปรแกรมของเรานะครับอ่าคุณเหมยยังไม่ทราบรายละเอียดมากนะฮะก็ถือว่า อธิบายให้กับ คุณเหมยได้เข้าใจแล้วก็สมาชิกได้เข้าใจอีกสักรอบนึงเนาะอ่า
ได้ค่ะ
แผนการ ร่วมกิจกรรมในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง พฤษภาคมนี้ก็ ตามโปรแกรมเลยนะครับ เก้าโมงจะมีการลงทะเบียนที่ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทราย
อ๋อ
อ่าผมจะอยากให้สมาชิกที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมเนี่ยไม่ต้องขับรถขึ้นมาเองละ เราจะมีรถจากข้างบนนี่แหละฮะเป็นรถกระบะจาก ผู้ชำนาญทางในการขับ
ใช่ค่ะ
อ่า
เรามีกลุ่มอยู่ค่ะ
มีกลุ่มนะฮะ
กลุ่มผู้ชำนาญทางเขาจะรับนักท่องเที่ยวโดยตรงแล้วก็คอยดูแล take care ให้
อ่าความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะแล้วก็หลายท่านไม่สะดวกขับขึ้นก็เอารถไปจอดทิ้งไว้ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองทรายครับมีเจ้าหน้าที่ดูแลรถให้
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะเดินทางจากหนองเล็งทรายขึ้นมาบนปางปูเลาะระยะทางก็ประมาณสิบห้ากิโลเมตร อ่า
ราวๆนั้น
แต่ก่อนที่จะขึ้นมาเนี่ยผมอาจจะพาสมาชิก นั่งรถวนรอบหนองเล็งทรายสักหนึ่งรอบหนึ่งเพราะว่าตอนนี้การขุดลอกหนองเล็งทรายใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อยากให้สมาชิกได้ไปสัมผัสเห็นบรรยากาศการพัฒนาหนอง ในอนาคตเราจะทำสนามฟุตบอลไว้ที่หนองเล็งทรายอีกหนึ่งสนามเป็นสนามใหญ่ส่วนจะเป็นพื้นที่ไหนก็เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดเราจะพาสมาชิกไปดูกัน
ได้
หลังจากนั้นก็จะพาขึ้นมาที่นี่ก่อนเลยนะเพื่อมาเข้าที่พัก
ได้ค่ะเก็บข้าวเก็บของก่อนเนาะ
เก็บข้าวเก็บของก่อนมานั่งกินอาหารกลางวันกันก่อนนะ
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวเราจะมีอาหารกลางวันมาต้อนรับที่นี่นะฮะสมาชิกก็สามารถมา เลือกช็อปเลือกซื้อเลือกชิมได้อ่าแต่บางส่วน G โฟร์ ก็จะมีการจัดเตรียมไว้สำหรับสมาชิกโดยเฉพาะโดยที่ไม่ต้องซื้อนะแต่ถ้าอยากอิ่มกว่านั้นก็
ได้
อุดหนุนชาวบ้านสักหน่อย
ร้านค้า
ร้านค้าเพราะตอนนี้ผมอยากจะสร้างระบบที่ให้ คนในพื้นที่ได้มีเรื่องของรายได้ในการทำกิจกรรมของ G โฟร์ ด้วย
ได้
เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำเรื่องอาหารเราก็ซื้อกินตามปกติของเราอยู่แล้วแต่ถ้ามาอุดหนุนชาวบ้านก็จะได้กระจายรายได้ด้วย
ค่ะ
บางส่วนเราก็จัดเตรียมไว้ให้นะมาแล้วต้องสนุกและต้องคุ้มค่านะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเรารับประทานอาหารเที่ยงเสร็จก็ทีนี้ก็ตามอัธยาศัยก่อนแล้วพอ บ่ายๆประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามนี่ผมจะพาสมาชิก ไป เที่ยวสวนลิ้นจี่ของลุงชัย
อ๋อค่ะ
อ่าเราจะไปบุฟเฟ่ลิ้นจี่กันที่สวนผมบอกให้ลุงชัยกันพื้นที่สวนลิ้นจี่ไว้ให้ส่วนหนึ่ง เพื่อที่จะให้นักสมาชิกได้ไปเก็บลิ้นจี่สดๆจากต้นไปถ่ายรูปไปเก็บบรรยากาศ อ่า
ได้ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ห่างจากโฮมสเตย์ของลุงชัยซึ่งลุงชัยมีโฮมสเตย์อยู่สองห้องด้วยนะฮะ ถ้า ที่นี่ไม่พอพักก็จะมีโฮมสเตย์ของลุงชัยไว้สำรองด้วยแต่ถ้าตรงนี้อยู่ด้วยกันอบอุ่นแล้ว
ค่ะ
ก็สนุกสนานกันที่นี่ที่เดียวก่อน
ได้
แล้วก็ไปอุดหนุนลิ้นจี่ของลุงชัย
ได้ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะ ไม่ใช่ว่ากินอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ถือติดกับไม้กับติดมือขึ้นมานะ มีเก็บครับอ่าผมให้เลยครับหนึ่งกิโล
อ๋อ
กินเต็มที่นะฮะกินเต็มที่ระหว่างที่ไปเที่ยวสวน หลังจากนั้นเก็บติดไม้ติดมือมาเลยหนึ่งกิโลเอามากินข้างบน
อ๋อ
อ่ามีการลงทะเบียนบุฟเฟ่ลิ้นจี่ในราคาหนึ่งร้อยบาท
อืม
อ่านี่คือได้กินได้เก็บ
ได้ค่ะ
อ่าอันนี้คือ
เก็บจากสวนจะอร่อยกว่า
ใช่ อันนี้คือสนับสนุนลุงชัยสมาชิกของเราด้วยในเรื่องของการปลูกลิ้นจี่
ค่ะ
อ่าหลังจากนั้นเราก็ ไป เปิดหมวกกันตามอัธยาศัยนะอันนี้เปิดหมวกจุดประสงค์เพื่ออยากให้ทุกคนได้ทดสอบสนาม
ใช่
เพราะหลายๆคนขึ้นมายังไม่ได้ไม่ได้เคยขึ้นมาที่ปางปูเลาะเลย
ค่ะก็อย่าลืมตอนเด็กๆก็เอ่อมีกิจกรรมของเด็กด้วยนะคะช่วง
อ่า
อาจจะเป็นช่วงเย็นที่สนามก็ได้ค่ะเขาจะมีแสดงคือปิดท้ายก็ได้
อ่า
ปิดท้ายได้ดูการแสดงการเต้นของเด็ก
นี่
ค่ะ
พี่เหมยได้จัดเตรียมโชว์น้องๆชาวเขาไว้สองชุดใช่ไหมฮะ
ค่ะ สองชุดค่ะ
อ่า
อาจจะมีแถมเซอร์ไพรส์อีกสักชุดหนึ่งเด็กน้อยอ่า
เด็กน้อยอ่าสองถึงสามชุดไม่รู้ล่ะไม่รู้ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นล่ะแต่มีการเตรียมโชว์เด็กๆไว้แสดงความสามารถให้
<laughs> ใช่
สมาชิกได้ดูกันแน่นอนนะฮะ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนว่า กระเป๋าให้ตรงให้ทิปเด็กๆได้นะอันนี้เราไม่ว่านะเออเผื่อใครแบบอ่าอยากจะสนับสนุนค่าขนมเด็กๆเนาะอ่าอันนี้
ค่ะ ให้ ใช่ค่ะ ให้เด็กมีค่าขนมแค่นั้นนะคะ
อ่าเพราะฉะนั้น
อ่า เพราะเด็กๆตั้งใจซ้อมกันหลายคืนอยู่นะคะ
อ่าอันนี้ แล้วแต่จิตศรัทธานะคือเด็กๆตั้งใจอยู่แล้วนะเราไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าจะต้องให้เงินเด็กๆทุกครั้งที่มาเล่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ เพื่อการเป็นสนับสนุนก็แล้วแต่จิตศรัทธาไปแล้วกันเนาะอ่า
ค่ะ
จีโฟก็จะให้ด้วยนะอันนี้คือสนับสนุนอยากให้เด็กๆมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ร่วมกันด้วยนะ
ค่ะ
อ่าหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมีการกินไปเล่นไปชมไป พูดคุยกันไปนะโดยเฉพาะสมาชิกที่ G-Folk ได้เชิญมานะครับส่วนมากก็จะเป็นเจ้าของสนามบ้างแล้วก็ประธานชมรมของ
ค่ะ
ชมรมฟุตบอล ที่เชียงรายบ้าง อยากจะมาพูดคุยต่อยอดเรื่องอของ การผลักดันเกม G-Folk Woodball ให้เป็น เกมที่สามารถสร้างรายได้ให้กับนักกีฬาแล้วก็เป็นอาชีพให้กับ ผู้จัด
ค่ะ
แล้วก็สร้างรายได้ให้กับเจ้าของสนามด้วย
ค่ะ
เพื่อที่จะต่อยอดในเรื่องของการท่องเที่ยว อ่าอันนี้
ก็ชุมชนเราก็ได้ด้วย
ถูกต้องครับคืออยาก
ค่ะชุมชนเราอยากจะต้อนรับนักท่องเที่ยวทำให้อ่าปังปุเลาะเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปเนาะ
อ่า ครับ อ่าตอนนี้สมาชิกที่ปางปูเลาะก็มีหลายคนแล้วนะ
เยอะนะคะ
เยอะแล้วเยอะแล้ว
มาไปกันทุกเย็นนะคะถ้าเกิดไม่ติดอ่าจากงานสวนอะไรแต่ช่วงนี้อาจจะติดงานสวนถ้าเกิดเขาเลี่ยงจากงานสวนปุ๊บเต็มสนามเลยอะค่ะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ค่ะ
ครับ อืม อ่า นี่คือผม
ช่วงนี้เล่นกันเยอะ
ผมขึ้นมาแค่อาทิตย์ละครั้งสองครั้งเองนะวันเสาร์วันอาทิตย์ถ้าไม่มีธุระก็ไม่ได้ขึ้นมาแต่เราทำสนามทิ้งไว้แล้วก็มีเกตมีอุปกรณ์ให้ ที่เหลือคือ สมาชิกบริหารจัดการเองหมดนะนี่คือสุดยอดของ
ใช่
ความร่วมมือและความรักในการเล่นกีฬาฟุตบอล ติดกันงอมแงม
แต่ช่วงนี้ก็หน้าร้อนเราก็จะมีเป็นช่วงลิ้นจี่เนาะแต่ถ้าเกิดเข้าหน้าฝนปุ๊บจริงๆอ่ะบ้านเราก็มีหลากหลายนะคะมีทั้งเห็ด
ครับ ครับ อืม อ๋อเห็ดเห็ด
เห็ดอะไรเห็ดจากป่าถ้าสมาชิกอ่าต้องการมาแบบเป็นกลุ่ม
บุฟเฟ่เห็ดบ้างก็ได้นะ
ได้ค่ะ
โอ้ยไปเก็บเห็ดด้วยกัน
หรือ ไปเก็บหน่อไม้ด้วยกัน
หน่อไม้ด้วย
หน่อไม้นี่ใกล้เลยนะคะอยู่ริมขอบสามารถไปเก็บได้ข้างทางก็สามารถไปดูได้ไปถ่ายทำอะไรได้
อ่า อ๋อ
จริง
นี่ครับ
ของป่าธรรมชาติ
เริ่มต้นจาก ลิ้นจี่ ตอนนี้เรามีอะไรนะ
<laughs>
เดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะมีแมทบุฟเฟ่เห็ด บุฟเฟ่หน่อไม้
ค่ะ
อ่า ส่วนกาแฟก็มีนะฮะ
มีค่ะ
ส่วนส้มลุงสันก็มี
มีค่ะตอนนี้มีหลายอย่าง
อ่า
เริ่มทยอยมาติดแต่ละอย่างแล้วตอนนี้เข้าสู่วิสาหกิจชุมชนอาจจะมีหน่อไม้ดองคือเป็นอาหารหลักที่ว่าหน่อไม้ของเรานี่เป็นหน่อไม้จากป่า
ครับ ครับ หน่อไม้ดอง ครับ
คือไม่ไม่ใส่ปุ๋ยอะไรเลยมันมาจากธรรมชาติ
ธรรมชาติล้วนๆ
แล้วการหมักจะไม่เหมือนด้านล่างนะคะเขาบอกว่าหน่อไม้ดองที่นี่อร่อยที่สุดแต่ว่าเรายังไม่ทำเป็นแบบวิสาหกิจชุมชนแต่ตอนนี้ถ้าเราทำได้เราก็อาจจะสามารถทำแพ็กเกจเล็กๆอาจจะเป็นของฝากได้
อืม อ๋อ โอเคครับ นี่ ถือว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจบนปางปูเลาะ เพราะฉะนั้นตลอดทั้งปีนะเราสามารถจัดกิจกรรมได้ ผ่านวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ไปแล้วนะฮะ ผมตั้งใจไว้ว่าอยากจะจัดกิจกรรม G โฟ ฟุตบอลที่ข้างบนปางปูเลาะ อย่างน้อยๆเดือนละหนึ่งครั้ง
ค่ะ
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วย แล้วก็เพื่อเป็นการสร้างระบบของ G โฟ ฟุตบอลให้เติบโตด้วย
ได้ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะสนามที่เป็นสมาชิกของ G-Folk ไม่ต้องห่วงครับ เราจะไปเยือนสนามที่เป็นสมาชิกอย่างน้อยๆเดือนละหนึ่งครั้งแน่นอนนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมอยากให้คุณเหมยช่วยพาดู
ได้ค่ะ
สถานที่สักเล็กน้อยนะครับอ่า
ได้
ผมคิดว่าสมาชิกคงอยากจะเห็นละว่าที่นี่บรรยากาศดียังไงนะหูลม
ลมเย็นค่ะ
ลมเย็นมากเลยตอนนี้
ข้างๆก็จะเป็นอ่าสวนกาแฟค่ะ
นี่ครับ อ่า ไปดูสักหน่อยครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นช่วงหนึ่งดอกกาแฟออกเต็มเลยนะคะ
ครับ นี่ครับ โอ้ ด้านข้างนี่เป็นสวนกาแฟ
ค่ะ สมาชิกสามารถใช้ห้องครัวเราได้นะคะห้องครัวนี่คือ
นี่คือห้องครัว
ใช่ค่ะอาจจะนิดนึงอ่ามีอุปกรณ์ถ้วยจานชามให้หมดเลยค่ะ
โอ้ นี่ครับ
เนี่ยค่ะ
ครบ
คือมีเขียงมีอุปกรณ์ให้ใช้ใช้ฟรีเลย
อ๋อ ห้องครัว
สามารถ ใช้ด้านนอกนี่ในการทำอาหารได้เลย
ครับ นี่ครับ นี่เราได้พื้นที่นอกเหนือจาก
นั่งเล่นได้ค่ะ
นี่ครับ นอกเหนือจากห้องเช่าแล้วเรายังได้พื้นที่ทำกิจกรรมกัน
นั่ง ได้ค่ะกลางคืนนี้เปิดไฟนี่จะสว่างหมดเลยนะคะแถวนี้ก็จะมีหลอดไฟเล็กๆจะมีหลอดเปิดให้ตลอด
แล้วก็ นี่นะฮะ อื ม แต่แต่เราใช้เสียงได้ไม่เกินสามทุ่มเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้
อ๋อ ครับ นี่คือชาวบ้านเขาต้องพักผ่อนกันแล้วนะฮะ และนี่คือบรรยากาศครับ วิวร้อยล้านของภูเราะครับ ถ้าเรามองจากด้านบนนี้ฮะระหว่างภูเขาสองลูกตรงนี้ตรงมุมนี้นั่นคือ
หนองเลงค่ะ
หนองเลงทรายนะฮะ
แต่พอดีวันนี้มีควันหน่อย
หมอกควันอยู่ยังยังมองไม่เห็นชัด
หมอกควันยังไม่จาง
จากหนองเลงทรายเราจะ นั่งรถขึ้นมาข้างบนโอเคครับอ่านี่คือพื้นที่ที่เราใช้ทำกิจกรรม meeting กัน อ่าหลังจากนั้นมาดูห้องครับนี่ ด้านบนเป็นลานกางเต็นท์มีสองที่นะฮะ
ลานกางเต็นท์ด้านบน
ผมจองไว้แล้วหนึ่งที่นะครับนี่
ค่ะ
ผมจะกางเต็นท์นอนด้านบนนี้
ลองเดินขึ้นไปดูไหมคะ
อ่ามาสักหน่อย
วิวจากด้านบนจะสวย อันนี้คือด้านล่างเราจะเดินทางนี้ก็ได้หรือว่ามอเตอร์ไซค์ทางนี้ก็ได้
นี่ครับ โอเคครับเราขึ้นไปดูจากวิวด้านบนก่อนนะฮะ นี่ครับ บรรยากาศช่วงหน้าหนาวผมเคยมานอนแล้วครับบรรยากาศดีมากครับขอบอก
หนาวมากเลย
คุณหนาวแบบ
ช่วงหนาวนี่หนาวหนาวมากแต่บางช่วงก็เออกำลังสบายสบาย
ครับ ครับ
ลองมาดูดูดิ
หนาวมากแล้วก็เวลานอนนะถึงแม้ว่ามันจะอากาศหนาวถ้าอยู่ในเต็นท์ ห่มผ้าหนาๆอุ่นๆโอ้โหหลับสบายมาก
ตรงนี้ก็อาจจะวิวสูงนิดนึง
นี่ครับวิวมุมสูงขึ้นมาอีกหน่อยนะฮะ
ตรงนี้ก็จะมีไฟต่อให้
ครับ
เผื่อเสียบปลั๊กสายโทรศัพท์อะไร
อ๋อนี่มีระบบไฟเรียบร้อย และนี่ครับ ภูเราะโฮมสเตย์
แถวนี้กลางคืนจะลมลมแรงหน่อยนะเย็นเย็น
อ่าชอบครับผมชอบ
ดังวิววิววิวตลอดทั้งคืน
ชอบแบบลมลมกลางเต็นท์มันต้องมีลมครับถ้า
ใช่ค่ะ ถ้าดึกๆลมยิ่งแรง
อืม ผมชอบ feel บรรยากาศกลางเต็นท์ แบบธรรมชาติมากนะฮะ จะสังเกตว่าทุกสนามที่ผมไปผมจะขอ อนุญาตเจ้าของสนามบอกขอนอนที่สนามดีกว่านะ หลายท่านก็อยากจะให้ไปนอนที่บ้านนะฮะกลัวไม่ได้รับความสะดวกสบาย แต่ผมชอบ feel ประมาณนี้แหละ
จะดูด้านบน
อ่าดูสักหนึ่งห้องก็พอครับคุณเหมย เป็นห้องตัวอย่างนี่ครับ สองห้องนี้ครับโอ้ราคาห้าร้อยสำหรับ ลูกค้าสมาชิก G โฟล์ นี่คือพิเศษจากแปดร้อยเหลือห้าร้อยนี่สุดๆนะฮะ อืมมีระเบียงด้านหน้าด้วยนะฮะนี่ อ๋อเป็นห้องพัดลมนะครับเนาะ
จ้าเป็นห้องพัดลมแต่เปิดหน้าต่างได้นะคะเรามีมุ้งลวดหมด
อากาศกลางคืน อ๋อแค่กลางคืนแค่ให้ลมผ่านก็เย็นแล้วข้างบนภูเขา
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
มีห้องน้ำค่ะมีน้ำอุ่นคงไม่อยากอาบน้ำอุ่นแล้วมั้งคะ
อ่า อ่านะ <laughs> นี่ครับนี่สวยงาม
ห้องน้ำเย็นแล้วล่ะค่ะ
โอเคครับผมอ่า
ข้างนอกจะเย็นหน่อยถ้าถ้าใครแบบต้องการลมก็ด้านหน้าได้เลยค่ะ
เนาะด้านหน้าได้เลย ช่วงนี้ยุงไม่มี
นอนเล่น ไม่ค่อยมีค่ะ
ฮะช่วงนี้ยุงไม่มี
แต่ด้านด้านหน้าลมจะเย็น
ลมเย็นครับนี่โอเคครับนี่ครับอันนี้เป็นอีกหลังหนึ่ง แล้วก็ด้านล่างเป็นห้องแฝด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ด้านล่างบ้านแฝด
อ่า เป็นบ้านแฝดก็คือเป็นห้องแบบนี้นะครับสองห้องติดกัน
เลย ค่ะเหมือนกัน
โอเค อ่ะ ก็เท่ากับว่าเรื่องสถานที่ห้องพักไม่ต้องห่วงหัวละสองร้อยห้าสิบ ถ้าใครนอนด้านนอกได้ก็อาจจะลดเป็นสักสองร้อยอ่านี่คือ เรามาช่วยกันนะครับหา สมาชิกมาเที่ยวบนปางปูเลาะด้วยกันนะด้านในนี้น่าจะมืดนิดนึงมองไม่เห็นหน้าเลยขอมาฝั่งนี้หน่อยครับอ่านี่ครับ
โอเค
เห็นชัดๆหน่อยก็ ฝากด้วยนะครับสมาชิกที่ติดตาม G โฟร์ Woodball นะฮะแล้วก็สมาชิกที่จะมา ร่วมกิจกรรมในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง นี้ก็เรามีสถานที่รองรับ ต้อนรับท่านแล้วนะส่วนเมนูอาหารมาลุ้นกันในวันกิจกรรมนะฮะว่าจะมีอะไรมาต้อนรับบ้างนะฮะแล้วก็หลายๆท่านบอกว่าถ้ามาแล้ว ไม่นอนพักได้ไหมลงไปนอนข้างล่างแล้วขึ้นมาใหม่อีกตอนเช้าก็ได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าที่มีห้องพักก็เป็นห่วงเรื่องการเดินทางถ้าใครไม่ไม่มีปัญหาเรื่องการเดินทางก็สามารถ
ได้ค่ะ
มาแล้วก็กลับแล้วขึ้นมาใหม่ตอนเช้าได้
ได้ค่ะ
โปรแกรมก็คือ